Hey Nini. Hey Nini.
아이, 어, 잘 지냈죠?
Do you have like a lucky pattern? Huh? Lucky pattern. สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ Central Park นิวยอร์กค่ะ ก็วันนี้จะมาปิกนิกกับเพื่อนๆนะคะ วันนี้คืออากาศแดดแรงและท้องฟ้าสดใสมาก เรากำลังจะไปที่ Sheep Meadow นะ ซึ่งเป็นลานกว้างๆ ก็คิดว่าน่าจะมีหลายคนที่ไปอยู่ตรงนั้นแล้ว แล้วก็น่าจะมีแบบผู้คนมาปิกนิกเยอะเหมือนกัน นี่ก็คือหอบเสื่อปิกนิกมาจากบ้าน ก็เด้เมื่อประมาณกลางสัปดาห์ก่อนนะคะ ดอกไม้พวก cherry blossom หรือต่างๆเนี่ยมันบานไปแล้วนะ ซึ่งตอนนั้นมัมก็ไม่ได้ออกบ้านมาแถวนี้ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ายังมีเหลืออยู่หรือเปล่า Oh my
Nossa, tá cheio, hein?
โอเค เดินมาถึงตรงที่นัดกันไว้กับเพื่อนๆแล้วนะคะ ก็คือ Sheep Meadow มองเข้าไปคือ คนเป็นหมื่น วางของแล้ว Yeah, that's good. How? เอ๊ะ ตอนนี้เราก็ปูเสื่อรอเพื่อนๆแล้วนะคะ รีบๆมานะคะ ก็ตรงนี้อยู่ไม่ไกลจากทางเข้านะ ซึ่งทางเข้าก็คือ อยู่ตรงบริเวณต้นไม้ตรงนั้นนั่นเองนะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ไกลจากเท่าไหร่ ไม่ได้ไกลจากตรงนั้นเท่าไหร่ แล้วก็ด้านข้าง อันนี้ก็เป็นรั้วแล้ว ก็คือถ้าเพื่อนเดินเข้ามาจากฝั่งนู้นเนี่ย ข้ามเนินมา ก็จะถึงตรงที่เราปูเสื่อรอเพื่อนเลยนะ ของที่เตรียมมาวันนี้ What did you prepare today?
Uh, just fruit,
Tangerine
tangerine, yeah,
fruit
fruit, snacks,
water.
water.
Wow. So you brought two tangerine bags.
Yeah, easy to share.
I can I can eat whole whole of this.
No.
Yes, I can eat whole of this. Oh, oh. แล้วก็มี What is this? What is this? Bakery? ขนมอ่ะ อ๋อ คุกกี้ฮะ คุกกี้ แล้วก็ Tortitas. Do we bring the hand sanitizer? No. <laughs> You need to wash your hand. Yes. มีขนมโตติโตส แล้วก็มีไอเนี่ย dipping เหมือนซอสมะเขือเทศโตติโตสด้วย โอเค I need to wash my hand. That's fine. You can eat first. I'm I'm not hungry that much. Oh, I'm good. Hey, what's up, New York? Ooh.
What's up, New York?
What's up, New York? Hi.
All right. We were.
ตอนนี้เราเพื่อนมาถึงละ
Seriously. Also, like even the marketing for these other budget yachts, like so bland and like boring.
แล้วก็แบบสกู๊ป
That's
If we finish the cookies, and then you just get
orange.
Hey Richie อ่ะเปิดใหม่ค่ะโอ้
<laughs>
ว้าว สีแดงนี่คือแดงแบบแดงแดง
Beautiful.
Hibiscus?
ว้าว
I don't remember. Strawberry. Go see my skill.
สวีดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือโดนัทอะไรอะมันพิเศษยังไง
โดโดนัท
ชื่อโดโดนัท
ใช่ ชื่อร้านว่าโดโดนัท The highest quality ingredients
โดนัท ขนาดนั้นมันไฮยังไงคะ
ไม่ทราบค่ะ รู้แต่อร่อย
คือมันมีเมนูเด็ดปะร้านเนี่ย
เขามีหลายเมนู
ต้องสีนี้เหรอ
อันนี้ฮิบิคัส
ฮิบิคัสคืออะไรอะ
ไม่รู้อ่ะ ดอกไม้ปะ
กระเจี๊ยบปะ
เออ เหมือนกระเจี๊ยบปะ
แดงๆอ่ะเหมือนอะเหมือน
ไม่รู้อ่ะ เดา
นางก็ตั้งใจตัดโดนัทนะ นี่ใช้เวลาตัดนานเหมือนกันนะเนี่ย
Gonna take a while. มันใหญ่ มันหนา
เออ
I've been craving Jolly's beef for a long time.
มันเด็ดเนาะ
อืม อร่อย
นี่นี่ก็คือหยิบไก่มาชิ้นหนึ่ง จากกระปุกเมื่อกี้ อร่อยมาก เป็นไก่ที่ ไก่แบบ
And then <laughs> so we're not sending it out.
รสชาติ ดีอ่ะ ไม่ได้แบบ รสชาติไม่เค็มเลย ปกติไก่ทอดอเมริกาแต่รสชาติเค็มมาก เฮ้นี่นี่ เฮ้นี่นี่
아이, 어, 잘 지냈죠? 어. 니니.
Didn't look up.
เฮ้ย
เออโฟกัสแล้ว
You made me come No, no, no. I was like, ah, yeah, we did, we did, we did good.
อันนี้ก็คืออยู่ท่ามกลางวงของเพื่อนๆ แต่ว่ามีเพื่อนบางส่วนกลับไปแล้วนะ ปั๊มไม่ได้ถ่ายไว้ มัวแต่ถ่ายด้วยเออกล้องอีกกล้องหนึ่งอันเล็กอันนี้ เอ้ยไม่ใช่อันเล็กดิ กล้องใหญ่ ก็คือแบบอยู่อย่างนี้เลย What's up? What's up, New York? <laughs>
Catch up over coffee.
I'm good.
Hiking trip.
<laughs>
You want to join us for hiking trip? And they're like,
Oh, wow, that's, that's wide angle. You can see all of us.
Yes, yes.
All right, what, what do we say? Uh, uh,
You know what to say.
Oh, we're out here, Central Park, um, having a good time with a bunch of people I know and a bunch of people I don't. But it's nice to meet everybody and have a good time. Uh, hello, all the viewers of Palm's YouTube channel. Please like and subscribe. <laughs>
Or she will kill you.
Or she will destroy you. <laughs> And I'm being serious. All right, cut. <laughs>
ขนมที่เพื่อนๆนำมานะคะ ก็มีเยอะเลย แล้วก็มีเครื่องดื่มเลยค่ะ ปั๊มดื่มไอ้น้ำ sparkling อันเนี้ย รสชาติดีมากเลยค่ะ มันจะไม่ได้แบบ หวานเกินไป แล้วก็มีกิจกรรมที่เพื่อนคนที่เป็น เขาทำฮันน่านะคะ เป็นคนบังกลาเทศ เขาก็พกมาทำให้กับเพื่อนๆฟรีด้วยค่ะ ก็มีหลายคนเลยนะคะที่ได้ลายฮันน่ากลับบ้านไป ซึ่งอันนี้มันก็จะ ค่อยๆสีเข้มขึ้น แล้วก็จางลงไปในที่สุดค่ะ มันจะไม่ได้เหมือนเป็นการสัก ก็บางคนก็เป็นลาย pattern ดาว เป็นเต่า เป็นลายอะไรที่ชอบอะค่ะ ก็เพื่อนคนนี้ก็จะสามารถวาดให้ได้ค่ะ ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วนะคะ มีเก็บของ เก็บของ เก็บของ
Feel like we know each other, but we don't know each other.
You don't?
Can you connect the
Oh, okay. I was gonna say.
She knows you.
I thought it was rhetorical.
ไปไหน
Tell me.
เธอไปฝั่งไหน
Are you gonna go?
Thank you.
Thank you. Like good food.
Again.
Yeah.
Bye bye.
We'll see you guys.
Sure.
I will
Hiking.
Hiking. Yes.
This is fun. Thanks for organizing.
Yeah, of course, of course. Yeah, glad everyone had fun.
Get more friends.
Yeah.
Yeah.
We work really close to each other. We already like gonna make plan after work, get grab drinks.
Oh, yeah. Oh,
Especially those hard days.
amazing.
Yeah, I know.
Even after work, what time do you get up?
Uh,
ก็ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้ว เพราะว่ามันจะเริ่มดึกละ พรุ่งนี้ทุกคนจะต้องเตรียมตัวทำงานแต่เช้า โอ้ ลม ลมพัด โอ้ ลมพัด ก็พรุ่งนี้จะต้องเตรียมตัวทำงานตั้งแต่เช้านะคะ ก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายเยอะเท่าไหร่ช่วงปิกนิก มัวแต่เมาส์ ก็นานๆเจอกันทีนะ สามสิบกว่าคนเนี่ยวันเนี้ย ก็สนุกสนานนะคะ ไว้ activity หน้า เราจะไปเดินป่ากัน เพราะว่าช่วงนี้ป่ามันเริ่มที่จะอากาศดีขึ้น แล้วก็น่าเดินมากขึ้น